พระพุทธเจ้าบอก สิ่งที่เราไม่ควรคิดก็คือ อิทธิวิสัย พุทธวิสัยกรรมวิสัยและก็โลกวิสัยสี่อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ มันเป็นไปได้เพราะว่าเขาสร้างบารมีพระพุทธเจ้าสร้างมาบารมีมาเสียสงไขยแสนกัป ใช้บารมีมามากมายนะครับก็สามารถที่จะ สำเร็จได้เราปกติธรรมดาเนี่ยคือระดับมันสมองระดับบารมีมันต่างกัน เช่นระดับมันสมองของด็อกเตอร์ ไปตอบกับเป็นป.4 อย่างเงี้ยมันรับกันไม่ได้ ดังนั้นมันจะ
ด็อกเตอร์ฟังด็อกเตอร์ อาจารย์บอกว่าวันที่จบด็อกเตอร์อยากทำอะไรนะคะ
อยากถอดจีวรโยนข้างหน้าต่าง
เพราะว่าคนอื่นเขาจบด็อกเตอร์แล้วเขาถอดหมวกแล้วก็โยน
คือบางอย่างเนี่ยคือถ้าเราทำงานมา พ่อแม่ก็คอยลุ้นคอยเชียร์ว่าเราจะสำเร็จเนี่ยเมื่อเราสำเร็จแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ความสุขเหล่านั้นมันเกิดขึ้นแก่ตัวเราด้วยแล้วก็พ่อแม่ด้วย
อืม
มันก็เป็นสิ่งอัศจรรย์เหมือนกับ พระสารีบุตรที่ท่าน มีพระอินทร์พระพรหมลงมากราบสักการะ เทกระโถนอุจจาระปัสสาวะ แม่ก็ได้ยินเข้าแม่ก็อัศจรรย์ว่าโอ้โหลูกนี่จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ดังนั้นเนี่ยความปิติยินดีมันก็เกิดขึ้นนะ มันก็เกิดขึ้น
พ่อแม่ก็พราวเนาะ
ใช่ คือ มันเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องยากเรื่องยากเหมือนกับพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จึงตรัสว่ากิจโสมนุสสปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นเรื่องยากครับกิจสังสัทธวสวนังการได้ฟังธรรมก็เป็นเรื่องยาก กิจสังมัจจานะชีวิตังการรักษาชีวิตก็เป็นเรื่องยากกิจโสพุตตานุปาโท การเกิดเป็นพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยาก มันไม่ใช่เกิดมาวันสองวันนะครับใช้บารมีนี่ภายในภัทรกัปเนี่ยมีอยู่5พระองค์ครับก็คือ พระกุกุสันโธพระโคนาคมโนพระกัสสโปและพระโคดมต่อไปก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตร หลังจาก 5,000 ปีไปแล้วนะครับนั้นพระศรีอริยเมตไตรก็จะไปเกิดที่เมืองพาราณสีแล้วก็ได้ ตรัสรู้ที่ พุทธคยา อันนี้เป็นสระน้ำที่นาง สิริมหามายาเทวีได้มาสงสนานตอนคลอดบุตร น้ำนี้ไม่เคยเหือดแห้งครับ เพราะว่าเขาต่อท่อน้ำเข้ามา นี่คนนี่เขาจะมาอธิษฐานเนี่ยโยม
อันนี้คืออะไรครับ
นี่แหละตรงอธิษฐานของประชาชนนะครับนี่ เวลาเขา ปรารถนาสิ่งใด ปรารถนาความเจริญปรารถนา ความร่ำรวยปรารถนาสิ่งที่ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเนี่ย นี่เป็นต้นโพนี่ก็หลายหลายร้อยปีนะครับแล้วก็เป็นที่อยู่ของเทพเจ้านะครับดังนั้นคนเนปาลเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมา ไหว้ที่เกิดของ เจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็มาไหว้ตรงนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ยแต้มตรงเนี้ย
แดงๆนั่นน่ะเหรอ
แดงๆน่ะเข้าไปอธิษฐานเลย
แล้วที่บอกว่าเอาแบงค์แปะแล้วอันนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่นนตรงนั้น อันนี้มันคนละเลเวล อ้าว ได้นี่ขึ้นไปเนี่ย
แล้วแต่เขาจะไปตรงที่